โดนอะไร ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกมันตกเตียงยังไม่เป็นไรเลย นี่เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ตื่นเต้นมากฟ้าใสคลานได้แล้วมาจับมันกลับมาหน่อยจะโชว์การคลาน หลังจากวันนี้ฟ้าใสได้ฉลองชัยในการลงไปสัมผัสพื้นอีกหนึ่งรอบ ทำให้ชีสามารถคลานได้แล้ว นี่ขนาดนี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เธอพยายามจะทำ คือการไต่ฟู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  ทีวีแชมเปี้ยนขอเชิญท่านผู้ชมมาดูการไต่ฟูของไอ้ฟ้าใส ฟ้าใสโลก
จะขึ้นฟูกแล้ว
แต่มันชอบการเสี่ยงภัย Adventure Yes I see ฟ้าใสยืนนะครับนี่กึ่งยืนกึ่งนั่งอ้าว
ชอบเล่นกับอาปุ้ยจริงๆเลย ตากผ้ายัง
What is she doing now? She calling to คุณอาปุย Oh, she can or cannot, can or cannot, can or cannot. Yes, almost done, almost, almost done. Yeah, smile, smile for, smile to me, smile, smile.
อยากเล่นอะ
มันไม่สำเร็จ ก็ใส่
โอ้ยทั้งง่วงทั้งหิว
อยู่อีกแล้ว
ชอบหิวกลางคืน
มาถ่ายมานี้ลูกมาเรียกหน่อยดิมาเรียกเขาถ่ายหน่อย พ่อจะถ่ายพ่อใส่คาน นี่ คานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว fully crawling แล้ว ว้าว ตื่นเต้นที่สุดอ้ายตื่นเต้นมากๆชีกำลังคานมาที่นี่อ้าชีสัมผัสฉันแล้ว ชีมองกล้องแล้วอ้ายเก่งมากตบมือให้หน่อย The purpose of she to catch this phone, right? Oh, oh, ไม่ได้มาทำเป็นยิ้มอ้าย She want to catch this phone. เว้ยชีชียืนด้วยชียืนด้วย <laughs> ว้าย แต่มันยืนเก่งว่ะ มือเดียวมันยืนได้เนี่ย ปิดก่อนปิดก่อนลูก stop ก่อน stop ก่อนโอ้ยยุ่งกับฉัน